เปิดภาพน้องอินเตอร์ ดาราเด็กโตเป็นสาวแล้ว สวยเกินต้าน หลายๆท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาสาวน้อยน่ารักคนนี้กันเป็นอย่างดีสำหรับน้องอินเตอร์ รุ่งรดา ดาราเด็กมากฝีมือ ที่เคยมีผลงานละครไว้ในวงการบันเทิงหลายเรื่อง และมีฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดา เพราะจัดเต็มสมบทบาทไม่แพ้ดารารุ่นพี่เลยทีเดียว และนอกจากงานแสดงในวงการบันเทิงแล้ว น้องอินเตอร์ก็ยังเป็นเด็กที่เรียนเก่ง เรียนดี คุณพ่อคุณแม่ต่างภูมิใจ อีกทั้งยังคอยอัปเดตความน่ารักของลูกสาวอยู่ตลอดผ่านทาง IG ส่วนตัว จนตอนนี้มียอดผู้ติดตามพุ่งสูง 1,800,000 กว่าเลยทีเดียว และในตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างภาพล่าสุดที่ทาง IG ส่วนตัวได้มีการออกมาอัปเดต ขณะที่น้องอินเตอร์แต่งตัวสวยจัดเต็มในชุดเดรสสีขาวดำ ที่ต้องบอกเลยว่าดูโตเป็นสาวขึ้นเป็นกองเลย ฉายแววนางเอกคนต่อไปไม่น้อย